เลยครับผมอธิบายโปรแกรมเขียนโค้ดของเขียนโค้ด สิบสามจุดหนึ่ง นะ สิบสามจุดหนึ่ง นี่เกี่ยวกับการใช้ pointer ในการสลับค่าที่หนึ่งกับที่สองที่เราที่เราใส่เข้าไปโดยที่ไม่สลับตัวแปรนะฮะ ซึ่งอย่างแรกเลยคือการที่นี่ครับเป็นตัวโค้ดสำหรับการสลับค่านะ ซึ่งใส่เป็น int พี หนึ่ง และ int พี สอง นะ ที่ตั้งค่านี้ไว้ และ พี หนึ่ง เท่ากับ พี หนึ่ง พี สอง นะและ พี สอง เท่ากับ พี หนึ่ง ลบ พี สอง ซึ่งและ พี หนึ่ง ที่เป็นวนซ้ำคือ พี หนึ่ง เท่ากับ พี หนึ่ง ลบ พี สอง นะ ตัวที่ต่อมาเป็นการตัวแปรจะจากตัวแปรคือ num หนึ่งและ num สองจะมาเป็น พี ที อาร์ หนึ่ง และ พี ที อาร์ สอง นะ ซึ่งเราใส่ตัวเลขเข้ามานะ ตัวเลขตัวแรกกับตัวที่สองใส่ใน num หนึ่งกับ num สองนะ จากนั้นเราจะใส่ตัวเลข num หนึ่งกับ num สองเนี่ยเข้าไปใน พี ที อาร์ หนึ่ง และสองนะ จากนั้นจะขึ้นไปบนนี้ต่อนะ เพื่อไปหาค่าสลับค่ากันนะ โดยที่จะมาคิดเขียนว่าก่อนจะพอเสร็จแล้วจะมาบอกว่าก่อนสลับเนี่ยตัวเลขตัวอะไรและหลังสลับตัวเลขตัวอะไรโดยที่ num หนึ่งและ num สองไม่ได้สลับที่กันนะ ตัวอย่างเป็นอย่างนี้ครับ คือ สิบ กับ ห้าสิบเก้า นะฮะ จะเป็นอย่างนี้ครับ คือก่อนสลับเป็น num หนึ่งกับ num สองนะ ปกติคือ สิบกับ ห้าสิบเก้า พอสลับแล้ว num หนึ่งกับ num สองยังอยู่ที่เดิม แต่ตัวเลขสลับกันนะครับ และผมขอจบการอธิบายโปรแกรมเขียนโค้ดแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ